สบายดี หลวงพระบาง Biw Build Built จะพาทุกคนนั่งรถไฟไปวิ่งเทรลกันที่สปปลาวกันอีกแล้วนะคะ ไปหลวงพระบางกันครั้งนี้ไม่ได้ไปเที่ยวอย่างเดียวนะคะ ยังไปงานวิ่งเทรลด้วย เมื่อกี้ก็คือเป็นแบบไฮไลท์ให้ดูสั้นๆนะคะ เส้นทางอะไรยังไงนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยมาวิ่งเทรลที่ลาว หรือว่าหลายๆคนอาจจะเคยมาวิ่งแล้วนะคะ อันนี้มาอัปเดตปี สองพันยี่สิบสาม ว่าสนามนี้เป็นยังไงกันบ้าง จะโหด จะสนุก หรือจะอะไรยังไงหลงทางแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวติดตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลการเดินทางมาที่วังเวียง หลวงพระบาง สปปลาวนะคะ ก็กดเข้าไปดูใน playlist เรื่องราวดีๆ ในช่อง Biw Build Built กันได้นะคะ เราทำคลิปการเดินทางแบบละเอียดมาให้ทุกคนแล้วค่ะ เผื่ออยากนั่งรถไฟมาแบบเรา <laughs> โอเคค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลย เปิดคลิปมาก็พาทุกคนนั่งมอเตอร์ไซค์กันเลยนะคะ และครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้นั่งมอเตอร์ไซค์กันที่หลวงพระบางเมืองมรดกโลกแห่งนี้ค่ะ วันแรกที่เราไปถึงนะคะ ก็ไม่รีรอแล้วค่ะ ไปรับบิบกันเลยนะคะ จุดสตาร์ทของเราจะอยู่ห่างจากตัวหลวงพระบางประมาณ เอิ่ม หกถึงเจ็ด กิโลนะคะ และนี่คือทางมารับบิบค่ะ ใช่แล้วพวกเราหลงทาง
โอ้ถึงแล้ว นี่คือจุดสตาร์ทของพรุ่งนี้ ในระยะ สามสิบ แล้วก็ สิบแปด นะคะ แต่ว่าระยะ ห้าสิบ เขาสตาร์ทไปแล้ว จอดเลย จอดเลย ได้แล้วค่ะ ร้อนจัง อันนี้คือของที่เขาแจกตอนรับบิบนะคะ ก็จะมีเกลือแร่ อันนี้ แล้วก็เบียร์ กินตอนนี้เลยเหรอ กินตอนนี้เลยเหรอ
วาร์ปมาตอนเช้าในวันแข่งขันกันเลยนะคะ พร้อมมาก
ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่ห้าสิบ เรากำลังจะเดินไปขึ้นรถเพื่อไปจุดสตาร์ทนะคะ จากที่พักเราไปที่ร้านโจมาคาเฟ่ประมาณกิโลหนึ่ง อ่ะ ทำไมเราไม่โบกรถตรงนี้ งงพระราชวังหลวงพระบาง
And for the runners, for the runners, we will use this chair, the blue chair in the white tent where the sign.
มาตอนกลับมาน่ะรีบเขาเนี่ยสียังบอ ดีไซน์กันก่อนเนาะในอีกเอ่อประมาณอยู่สามสิบหก
Have started the racing from yesterday. We have released the runner of one hundred four kilometers and fifty-five kilometers.
และสำหรับตอนนี้เนาะเขาก็เข้าสู่พิธีทางการซึ่งว่าในงานของเขา
And the shirt of Koh Phangan, the Phangan Island, the famous uh, island in Thailand. And the V I P guests, may I have thumb up for all the runners too, please? Now, one more time, keep smiling, big eyes, everybody. One, two, four, the cutoff time, which is eleven o'clock.
และนี่คือของความสำคัญเนาะของการกำหนดเวลาของเขา การกำหนดเวลาของเขาคือการ cut off ออกเพราะฉะนั้นแล้ว
ออกสตาร์ทกันมาแล้วนะคะ พื้นก็จะเละๆแบบนี้เลย โชคดีที่เราเปลี่ยนรองเท้าวิ่งเทรลใหม่นะคะ ครั้งนี้เรามากับ Merrell ยึดเกาะดีมากแห้งเร็วค่ะ ไม่ได้อวยนะคะ ต้องไปลอง
ตอนนี้ก็ผ่านมา หนึ่งกิโลครึ่งนะคะ เมื่อกี้เพิ่งแบบไต่เขาขึ้นมาค่อนข้างชัน แล้วก็ แล้วก็ <laughs> มันชันมากเลยอะหน้าเกือบถึงดิน ดีนะคะที่วันนี้มีไม้โทอันใหม่ แต่ก็ยังใช้ไม่ค่อยเป็น <sighs> เดี๋ยวไปเลยกันค่ะ ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมคัดออฟแปดชั่วโมง โอ้ยแกดูทาง นี่ดีนะฝนไม่ตก นี่ค่ะเราเปลี่ยนรองเท้าคู่ใหม่เพราะว่า คู่นั้นก็คือ เยินมาก ยังไม่ถึงสามกิโลนะคะ ตอนนี้ก็คือ ขึ้นตลอดเลย <laughs> เฮ้ยเหนื่อยอยู่นะ อุ้ย อู้ <laughs> ไปกันต่อจ้า
ทุกคนเห็นขาวๆตรงนู้นไหมคะ นี่มีหมอกด้วยเด้อแก ตรงนี้ก็คือจุดสูงสุดของระยะที่เราวิ่งนะคะ
ตอนนี้ก็วิ่งมาประมาณ ห้ากิโล อุ๊ย
ตอนที่เราฟังบีฟเส้นทางนะคะ พี่ๆเขาบอกว่า เออ ให้วิ่งตามริบบิ้นสีส้มไปหน้าอะไรเงี้ย เราก็ เอ๊ะ บางที่มันก็ไม่มี หรือเราหลงวะ
สวยมากเลย อู้ เฮ้ย เจอเพื่อนแล้วค่ะ
ไม่งั้นพี่ก็ไปวิ่งเป็นเพื่อนหนูละกัน
ผู้ร่วมชะตากรรมวันนี้
ส่งงานก่อนจนป่านนี้สัญญาณโทรศัพท์
น้ำดองพาร์ค Back to Nature ว้าว อู้ มีห่านสีดำด้วย เฮ้ยดูสิน่ารักอ่ะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้ว ดีใจมากเลย เฮ้ อ่า ชื่นชมธรรมชาติ อู้ ฉันดูไม่รีบเลยเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในสวนนะคะ สวน อะไรสักอย่าง หิวน้ำมากเลย อุ๊ย เจอดอกไม้แวะถ่ายก่อน เฮ้ย น่ารักจัง
มีครับนี่ครับ
ถึงแล้วครับ ซี พี แรกครับ
กล้วยข้างในมันสุกแล้วมันก็สุกอะครับสุกครับ
นี่คือน้ำ มะนาว
ตะไคร้
ตะไคร้
ใบเตย
ใบเตย อุ้ยทำไมหน้าดำจัง พี่ใจ นอนนี่ใช่ไหม
ไม่ได้นอน <laughs> อยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่ เออ
เต็นท์ก็กางแล้ว แต่ไม่ได้นอน
ไหนโน่มีเต็นท์ด้วยครับอืม
พี่คนเมื่อกี้นะคะ ก็คือพี่ใจมาเป็นสตาฟงานนี้นะคะ คือเราเคยเจอพี่ใจครั้งแรกคืองานวังเวียงเทรลแล้วก็แบบเออนี่ ถ้ามีหลวงพระบางเทรลเราจะมา <laughs> นี่แล้วเราก็มาแล้วนะคะ ซี พี นี้เป็น ซี พี เดียว ที่ระยะเราวิ่งจะเจอนะคะ ก็คือ สิบแปด กับ สามสิบ แต่เราไม่รู้ว่าระยะมากกว่าเราเขาจะเจอไหม
แกมีน้ำตกน้อยๆด้วย อุ๊ยมีสะพานด้วย เฮ้ย ลื่นมากครับ ตอนนี้อยู่กิโลเมตรที่สิบไม่รู้จะไปทางไหนนะคะ ทางนี้หรือว่าทางนี้ ตอนนี้ก็คือทุกคนกระจายกันหาริบบิ้น เจอแล้ว กลับมาเด้อ กลับมาเด้อ ก็คือ ก็คือเพื่อนหาย เออ เจอแล้วค่ะ กลับมาค่ะ <laughs> ไปไกลไหมคะ งง เดินไปไกลไหมคะเมื่อกี้ เออ เฮ้ เฮ้ได้สิ เฮ้ บายบ๊ายบายหน่อย ไปแล้ว โอ้ นี่คือเขาลูกสุดท้ายก่อนเข้าเส้นชัย เอ้ย แก ชันอยู่นะเอาดีๆ โอ้ โดนแกงนะคะ ตอนนี้ สิบสามกิโล เขาสุดท้ายก่อนถึงเส้นชัย เป็นไงบ้างคะ ได้ <laughs> ได้เยอะสบาย
สบาย
เห็นสี เห็นสีเสื้อและพี่บิวมาแล้วนี่จากหนองคา
แจมมาแต่ไกลโพด
ย
อ๋อ
โอ้ ต้อนรับต้อนรับต้อนรับอ่าเอื้อยสุดสวยนี่มาแล้วมาแล้ว
ถึงเส้นชัยแล้วครับทำไมหน้าเราเป็นอย่างนี้ หลวงพระบางเทรล สองศูนย์สองสาม โอ้ย ครั้งหน้าเราต้องใส่ขายาวแล้วว่ะ ได้แผลอีกแล้ว นี่คือสภาพรองเท้าเรา อุ้ยแต่มันดีมากเลยนะ มันยึดเกาะแบบว่า รอบนี้เราไม่ลื่น เออ นี่นะ จากเมอเรล
ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Luang Prabang Ultra-Trail สองพันยี่สิบสาม สนามนี้ถือได้ว่าสนุกมากๆเลยค่ะ เป็นระยะที่กำลังดีนะคะ ก็คือ สิบแปด กิโล ถ้าปีหน้าก็อาจจะใส่เป็น สามสิบ อะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> ขอขอบคุณทุกคนที่เราได้เจอระหว่างทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องจากฝั่งสปปลาวนะคะ แล้วก็พี่ๆจากฝั่งไทยแลนด์ ในนี้มีแต่แชมป์นะคะ มีแต่คนได้ถ้วยยกเว้นเรา ปิดท้ายคลิปนี้ด้วยตำหลวงพระบางยั่วๆค่ะ จะเป็นอะไรเลยไม่ได้นะคะ นอกจากการกิน เพราะว่างานนี้ไม่ได้มีอาหารให้ในงานนะคะ เอ๊ะ หรือว่าเราวิ่งมาช้าวะ นั่นแหละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Biw Build Built จะพาทุกคนไปตะลุยเที่ยวหลวงพระบาง แล้วก็นอกเมืองด้วยค่ะ ก็คือหนองเขียวนั่นเองนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืม subscribe ช่อง Biw Build Build